กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ผักของเราเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง มี หลายผักเนาะมีบักเด่นมะเขือมะพริกบ่ออกพี่น้อง แล้วก็มีผักปังแล้วก็มีกระเจี๊ยบเนาะพี่น้อง ได้เวลาที่เราสิเอาลงดินละพี่น้องใกล้ถึงเวลาละ แต่ว่าดินบ่อยากงามเนาะพี่น้องดินที่เราเพาะบ่อยากงามก็เลยเฮ็ดให้ต้นของต้นผักของเราบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเนาะพี่น้องนี่ก็นี่น่าจะเป็นมะเขือ นี่ผักปังเนาะผักปัง อันนี้กระเจี๊ยบอันนี้มะเด่นอันนี้ก็กระเจี๊ยบ อันนั้นก็น่าจะเป็นมะเขือพี่น้องมะพริกคำบ่ออก หม้องนี้น่าจะเป็นมะพริกพี่น้องแต่ว่าพริกบ่ออก อันนี้ก็สิมีหมักถั่วพูก็ออกบ่หลายเนาะพ่อพี่น้องถั่วพูแล้วก็มีผักปัง เปอร์เซ็นต์ออกก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ปะเดี๋ยวไปเตือไปเตรียมเนาะพี่น้อง เตรียมดินปลูก แต่ว่าดินที่สิปลูกกระเจี๊ยบปีใหม่เตรียมแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็น สิสวนดินออกให้เบิดเนาะ สวนดิน นี่แหละพี่น้องดินที่เราซื้อมา คิวหนึ่งคิวละห้าร้อยบาทรถอันนั้นหนึ่งรถกระบะหนึ่ง ห้าร้อยบาทพี่น้อง สิเอามาใส่สวนใส่หมองอะนะ สวนใส่หมองนานพักไว้เนาะสวนลงเบิดนี่แหละพี่น้อง สวนไว้เต็มหั่นแหละ เบิ่งว่าสิเบิดอยู่บ่เนาะพี่น้อง สวนดินล่ะพี่น้อง สวนดินไว้
แลกแลกคืนอ่ะหมายความว่าไงถ้า ถ้าเราแลกถ้าเราแลกคืนมันก็ สมมติสมมติว่าเดี๋ยวสมมติว่าสมมติว่าหนึ่งดอลได้ยี่สิบเอ็ดบาท มันมันก็แสดงว่ายี่สิบเอ็ดบาทได้หนึ่งดอล ซื้อซื้อเงินไทย
คุ้มไว้เนาะพี่น้องบ่ให้หญ้าเกิด
อ๋อ เนี่ยทำไง ฉันก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องที่ไทยแต่ว่าฉันซื้อมาห้าแสนสาม เนี่ยฉันซื้อมาห้าแสนสามแล้วก็ใส่ล้อไปทีนึง ไร้สารไม่มีอะไรโอเค มีผับโอเค อ๋อไม่ไปใช่ไหมผับที่มันมี เออ อ้าวแล้ว แล้วอย่างนี้เปลี่ยนกลับมากลับมากลับมาที่ไหนกลับมา อ๋อ มาซื้อไม่ถึง ไม่ใช่ไปไง มันเป็นยังไงวะมาซื้อไม่ถึงไม่มีทั้ง ticket เบอร์เกอร์ไม่มีพิเตอร์แล้วก็ทำไมมันทำ
สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องหลังจากที่เฮา ต่อจากที่เฮาค้นดินเนาะพี่น้องก็มาเฮ็ดเมนูอาหาร ปีใหม่ค้นดินพี่จอนนี่เก็บอันนั้นเนาะเก็บ นะขี้เหงื่อข้างบ้านเก็บของ ตอนนี้ก็มาเฮ็ดเมนูกินพี่น้องลมได้ ขย้อนปิดประตูก็ยังลม ทางนั้นก็อุ่นอันนั้นเนาะพี่น้องอุ่นกุ้ง กุ้ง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 ที่มันเหลือกินเมื่อคืนนี้ ใส่หม้อ อันนี้ก็สิผัดผักพี่น้องผักกะหล่ำปี ผัดผักนี่ปีใหม่ปรุงปรุงในถ้วยแล้วพี่น้อง เอาลงหม้อมีแต่ผัดผักอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นทอดไข่ ทอดไข่พี่น้อง เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บเนาะพี่น้องทอดไข่ อันนี้อุ่นกุ้งสุก กุ้งปิ้งเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าเอามาอุ่นซื่อๆ
คลิปใหม่แล้ว
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดีทุกคน
เก็บของนะพี่น้อง ไข่จะไหม <laughs> ไข่สิไหมพี่น้อง
หอม
อ่าบอกเป็นแผ่นผัก ผัดผักพี่น้อง แต่ว่าผัดผักนี่ไผ่สิแห้งแน่เด้อ ถอกน้ำออกก็น้ำได้พด
มาเด้อ อาหารเช้า ทุกคน ชิมฝีมือปีใหม่ก่อน โอ้ชิมไข่ทอดปีใหม่ก่อน ออกไปเก็บของข้างนอกจะเป็นลม
หิวข้าว
หิวข้าว อืม อืม ผ่าน
อันนี้กุ้ง <coughs> กุ้งเหลือกินเมื่อคืนนี้พี่น้อง เพราะว่ามีญาติญาติพี่จอนนี่มานั่งเล่นมานั่งกินเนาะพี่น้อง มันเหลือกินก็เลยเอามาอุ่นกินตอนเช้า ก็มีผัดผักแล้วก็มีทอดไข่
อืม อืม
หิวจัด
แซ่บ แน่มีลูกโดดแอบอยู่ในไข่ด้วย
ปีใหม่ปีใหม่ซอยพริกใส่
อืม
ใช่ปะ พี่กินผัดผักยัง เฮ็ดตอนใหญ่โพด
อืม แซ่บ อืม
คิดฮอดน้องอ้นเด้เนาะ คิดฮอดคนอยู่บ้านเด้พี่น้อง กินกุ้งน้องอ้นนี่คนมักตอนนี่มักกินกุ้งนี่
อืม ถ้าเอารถยนต์ไปก็ซื้อไปได้เนาะ
แม่น คัน ขี่รถจักรมันอันนี้ มันถือบ่ได้พี่น้องกุ้งเวลาเมื่อบ้าน แต่ว่ามันกับ ถ้าซื้ออยู่บ้านก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็บ่สดคืออยู่ทางฝั่งไทย แต่มันก็แพงหั้นนะอยู่นี่ก็ อยู่นี่ก็โลหนึ่งสามร้อยก็คือจั่งว่าพอกินพี่น้อง แต่ว่ากินบ่อยๆก็บ่ไหวเด้พี่น้องโดนๆกินเทื่อหนึ่งได้อยู่
อืม อร่อย
อันนี้กับอันนี้อันไหนแซ่บกว่ากัน
เข้ากัน
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นกระสอบขี้งัวเนาะที่เราซื้อมาแหละพี่น้องสอบขี้งัวสอบหนึ่ง ขี้ไก่สอบหนึ่งเนาะพี่น้องเรามาสิเอามาผสมกัน กองนี้สิผสมใส่กระถางสีสีดำๆหั้นแหละพี่น้องไปปลูกใส่กระถาง แล้วก็อันนี้ก็สิเอามาผสมกันเนาะพี่น้อง ผสมกันปลูกใส่ใส่นานเนาะ เริ่มแปลนแน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องพี่จอนนี่เก็บแต่ว่าก็เก็บบ่ทันได้เบิดดอกพี่น้องยังสิเก็บอีก หลายมื้อแล้วเนาะบ่ได้เก็บมื้อนี้สิเก็บให้มันแล้วพี่น้องแล้วก็ปีใหม่ก็สิเตรียมนาน ให้แล้วเนาะมื้อแลงจั่งสิได้ลงปลูกพี่น้องมื้อแลงก็ปลูกแล้วล่ะ ขี้งัวสิบ่ใส่เบิดเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นปูนขาว ปูนขาวนี่ปีใหม่สิใส่เบิดถุงหนึ่งเลย ปูนขาวใส่เพื่ออีหยังเนาะพี่น้องใส่เพื่อปรับ ปรับให้สภาพดินมันดีขึ้นนะพี่น้องบ่ให้ดินมันเค็มหรือว่ามันส้มจนเกินไป ปรับสภาพดินใให้ดินดีเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง แดดดีๆมื้อนี้ ขนดินใส่กระถางไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ปลูก สองสี่หกแปดสิบสิบกระถางเนาะที่เราขนใส่ใหม่ อันนี้เป็นตัวเก่า โอเคพี่น้องแล้วเราก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย